จังหวัดลพบุรีนุ่งโจงแต่งไทยสร้างอัตลักษณ์ความเป็นไทยขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของคนลพบุรีในโครงการผู้ว่าพาแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะวันพระวันที่ 4 มกราคม 2567 เวลา 7:30 น.ที่วัดพีระภูมารามตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีจัดโครงการแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะวันพระ โดยมีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวลพบุรีได้ร่วมกันนุ่งโจงแต่งไทยหิ้วปิ่นโตอาหารคาวหวานและงดการใช้ถุงพลาสติกกล่องโฟมเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมมาทำบุญตักบาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งฟังธรรมและร่วมกันปลูกต้นโพ2ต้นณวัดพีระภูมารามตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยมีพระครูสุเมธาวราภรณ์เจ้าคณะตำบลโคกตูมเจ้าอาวาสวัดพีระภูมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจและประชาชนชาวลพบุรีได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาด้วยการเข้าวัดทำบุญฟังพระธรรมเทศนาตามวิถีของชาวไทยพุทธและเข้าถึงหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาน้อมนำหลักธรรมคำสอนไปใช้ในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมประจำตนพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทำงานให้ดียิ่งขึ้นเป็นการส่งเสริมและรักษาไว้ซึ่งประเพณีการทำบุญตักบาตรให้มีสืบต่อไป ซึ่งจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดขึ้นทุกวันพระตามวัดต่างๆทั้ง 11 อำเภอเพื่อให้ส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำบุญอย่างทั่วถึงและจังหวัดลพบุรียังได้ส่งเสริมการแต่งไทยด้วยการนุ่งโจงเพื่อสร้างอัตลักษณ์และเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีที่มีมานานสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดอีกด้วย สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 จังหวัดลพบุรีจะจัดกิจกรรมแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะวันพระ ในวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ที่วัดดงสวอง ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญโดยพร้อมเพรียงกัน ขอขอบคุณภาพข่าวจากน้องไป สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี มิสเตอร์โทนี่ รายงาน
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไป ดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด